สวัสดีเพื่อนๆช่องเสียบปลั๊กนะครับ วันนี้เราจะมา First Impression กับ BYD Dolphin นะครับ ว่าทำไมผมถึงซื้อคันนี้และสาเหตุที่เลือกคันนี้ เพราะว่าอะไรขับเบื้องต้นแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้มาเป็น Standard Range สีขาวนะครับเรียกสีขาวก็ไม่ถูกนะ เรียกว่าสีครีมดีกว่านะนี่ให้ดูกันนะสภาพก็ตามใช้งานนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถใช้งานจริงซื้อมาจริงราคา หกแสนเก้าหมื่น นะครับ เป็นรถที่แฟนเขาอยากได้ด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมาให้เขาแล้วก็ให้เขาได้ลองขับรถด้วยนะครับเนี่ยสวยแล้วก็แน่นอนครับ แฟนผมขับรถครั้งแรกก็เลยต้องมีสติกเกอร์มือใหม่นิดนึงนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น มันจะขับดียังไงไปไปลองกัน วันนี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกันนะครับกับรถ BYD Dolphin ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงตัวรถแล้วกัน ผมไม่พูดถึงรีวิวรถแล้วกันเบื่อแล้วช่องนู้นช่องนี้เขาก็ทำกันเอาเป็นว่ามันมี story แล้วกันนะครับในการซื้อเจ้า BYD Dolphin คันนี้มานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับมันมาจากรถ Toyota ซี เอส อาร์ ที่ผมขับแล้วกันขับประจำขับมา ห้า ปีกว่าแล้ว วันนี้คือดีหัวฉีดลูกสูบพังต้องเข้าศูนย์ประมาณเดือนหนึ่งครับจริงๆศูนย์มันเคลมไว้เดือนหนึ่งแล้วค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทค่าซ่อมมันแพงมากเลยรถหมดประกันแล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าช่วงนั้นไม่มีรถใช้ก็เลยคุณภรรยานะครับเขาก็เลยแบบอยากช่วยแบ่งเบาแหละก็เลยให้ผมนะครับมีไปเช็คเสร็จเรียบร้อยเลยก็คือไปดู BYD Dolphin มานะครับว่าราคาเท่าไหร่ดาวเป็นยังไงนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเลือกคันนี้ส่วนสาเหตุที่คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับก็คือ หนึ่ง กระแสมันมาแรง สอง ก็คือเรื่องของราคานะครับราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มาคิดสละตะตัวเองด้วยนะครับปกติขับ Toyota ซี เอส อาร์ เนี่ยใช้น้ำมันอยู่ประมาณเฉลี่ยนะครับประมาณ สี่พัน บาทอาจจะมีแพงกว่านั้นถูกกว่านั้นนิดหน่อยนะแต่เฉลี่ยก็คือประมาณ สี่พัน บาทถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนรถคันใหม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าที่คิดว่าค่าพลังงานเนี่ยมันจะถูกกว่านะครับอย่างน้อยเรา save เงิน สี่พัน บาทหรืออาจจะ สามพัน บาทก็ได้นะครับเราไปเติมไฟอะไรเงี้ยมันก็ช่วยประหยัดเงินเนอะใครที่คิดว่ามีรถน้ำมันอยู่แล้วแล้วอยากซื้อรถอีกสักคันหนึ่งประหยัดหน่อยผมว่ารถไฟฟ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเนอะ สาเหตุที่เลือก BYD Dolphin นะครับอ่ะในใน segment ระดับราคานี้ในการในเริ่มต้นของตัว รถไฟฟ้าแล้วกันครับผมไม่พูดถึงไอ้รถแบบไซส์เล็กเนอะเอาต้องการรถที่เป็นแบบเหมือน sizing ที่เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับก็ใน segment ก็จะมีอะไรมี เอ็ม จี สี่ มี Neta V แล้วก็ตัว BYD Dolphin นะครับส่วนตัวคิดว่า เอ็ม จี สี่ ตัดทิ้งไปก่อนเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการความแรงขนาดนั้นรถให้ผู้หญิงใช้เนอะอีกส่วนหนึ่ง เนต้า วี ก็น่าสนใจนะครับ ราคาตอนนี้ผมดูก็อยู่ประมาณ สี่แสน กว่าๆนะครับ ห้าแสน ต้นๆ มันก็ตอบโจทย์ได้ แต่ผมรู้สึกว่าระยะทางของ Neta V มันไม่ได้ไม่ได้ไกลอย่างที่เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุเรื่องของคุณภาพต่างๆ ผมว่าระบบความปลอดภัยเนี่ย Dolphin ให้ตอบโจทย์ได้ดีกว่า หลายๆ คนอาจจะคิดว่าอ่ะเรา save เงินไปซื้อไอ้นี่ดีกว่าแล้วก็ไปติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าส่วนตัวคืออย่างที่บอกว่า base ให้ภรรยาขับเนอะภรรยาขับรถไม่เป็นแล้วก็เพิ่งได้ใบขับขี่ด้วยนะตอนนี้นะครับก็เลยอยากได้รถที่มันมีความปลอดภัยต่างๆนะครับขับง่ายแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ก็สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นตัว BYD Dolphin อันนี้จริงๆคิดไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับว่า Dolphin น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับส่วนจะเป็น Standard Range Extended Range เนี่ยก็คืออยู่ที่งบประมาณและส่วนตัวก็มีแค่นี้ครับก็เลย Standard Range ก็โอเคแล้วก็ Extended Range ผมว่ามันแรงไปด้วยแหละ ต่อมาจะเราตัดสินใจได้แล้ว BYD Dolphin นะครับเราก็จะไปดูเรื่องของศูนย์บริการนะครับว่าจะดูโปรโมชั่นยังไงดูศูนย์ที่ไหนนะครับส่วนตัวอันนี้ภรรยาผมก็เป็นคนไปดูมาให้นะครับเขาก็เลือกจากหลายๆที่แล้วครับแล้วก็จบที่ BYD ตรงราชพฤกษ์นะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เขาว่าซื้อจริงๆนะครับก็เพราะว่าหนึ่งก็คือเซลล์ตอบไวนะครับแล้วก็เรื่องของการรับบริการอะไรต่างๆก็ดีนะครับแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อแค่อยากให้เราไปลองก่อนผมว่ารถไฟฟ้ามันเป็น feeling ที่ต้องลองนะบางคนไม่เคยลองรถไฟฟ้าเลยผมสารภาพตรงๆเลยว่าทำเพจทำเว็บต่างๆเนี่ยไม่เคยขับรถไฟฟ้าที่เป็นแบบขับเองจริงๆอาจจะเคยนั่งบ้างนะครับอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็นัดคิวนะครับถัดสัปดาห์ถัดมานะครับได้ไปลองดูว่าเอ่อเป็นยังไงนะครับแล้วก็นัดสูตรเลยอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงดาวเรื่องพูดถึงอะไรนะแค่อยากไปลองดูว่า feeling การขับจริงๆเป็นยังไงแล้วก็ศูนย์ถือว่าเขาบริการดีนะครับอันนี้ไม่ต้องศูนย์นี้ก็ได้นะเพื่อนๆลองไปเลือกศูนย์ลองไปเช็คดูตาม Google ก็ได้นะครับตามศูนย์บริการต่างๆนะครับผมว่าลองขับหลายๆศูนย์ดูก็ได้แล้วก็ลองเทียบโปรโมชั่นดูแต่ว่าเท่าที่ผมดูโปรโมชั่นก็คือทุกที่เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเขาน่าจะ control ไว้แล้วประมาณนึงเนาะ BYD เนี่ยเรียกได้ว่าโปรโมชั่นต่างๆเหมือนกันทุกศูนย์นะครับเรียกได้ว่าเหมือนมันแกะพิมพ์นิยมกันมาเลยนะผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็คือตัว Raven เนี่ยเขาล็อกไว้แล้วว่าโปรโมชั่นประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับโปรโมชั่นหลักๆของตัว BYD Dolphin ที่ผมซื้อก็คือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ต้องดาวเยอะพอสมควรดาวยี่สิบห้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะได้ดอกเบี้ยแล้วก็ฟรีตัวที่ชาร์จฉุกเฉินในรถนะครับก็คือตัวที่ปอกปลั๊กไฟบ้านนะครับนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแถมนะฟิล์มก็ต้องเสียเพิ่มนะครับมีกรอบป้ายทะเบียนแถมเพิ่มอีกอันหนึ่งอันนี้นับไหมก็เป็นโปรโมชั่นธรรมดาแล้วกันนะครับถ้าเป็นพวกออโต้ตัวซีลตอนนั้นออกแล้วจะได้ตัว wall box แถมด้วยอันนี้แต่ก็ผมว่าเข้าใจได้ว่ารถราคา หกแสนเก้าหมื่น เนอะมันก็ประมาณนี้แหละมันก็คงไม่ได้ไม่ได้เพิ่มมาเอาเป็นเอาเป็นว่าโปรโมชั่นกลางๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจวางดาวนะครับก็คือวางเงินมัดจำแล้วกัน ห้าพัน บาทแล้วก็ตั้งใจว่าจะดาวอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะได้ดอกพิเศษด้วยนะครับแล้วก็จะได้ผ่อนไม่แพงมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเน้นเรื่องของราคาด้วยเนอะเรามี budget จำกัดก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่น ใครสนใจก็ลองเช็คโปรโมชั่นต่างๆที่ศูนย์บริการของทาง BYD ได้นะผมคิดว่าไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่ ก่อนรอรถนะครับก็ต้องถามก่อนว่าเราลังเลเปลี่ยนใจไหมเพราะว่าเซลล์เสนอตัว Extended Range ที่เป็นสีชมพูซึ่งแฟนผมชอบมากนะครับมาให้รับรถได้เลยหลังจากจองหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบต้องกั้นใจกั้นใจไว้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือราคาเพิ่มอีกแสนห้านะราคารถคันนั้นก็ประมาณแปดแสนห้ามันก็เอาเรื่องอยู่นะครับถ้าไม่ได้พูดถึงเงินดาวน์แค่เงินผ่อนก็เพิ่มมาหลายพันอยู่นะครับก็กั้นใจนิดนึงตอนนั้นก็แบบไอ้ขนลุกนิดนึงแต่ก็ก็ยอมมาเพราะว่าสุดท้ายคือให้แฟนตัดสินใจนะครับ ผมคิดว่าจะรอนานนะครับผมจองไว้ช่วง กันยานะครับช่วงประมาณกันยากลางๆเดือนนะครับเซลล์แจ้งว่าจะได้รถอยู่ในช่วงประมาณตุลาคมนะครับโดยที่สีจะเยอะที่สุดก็คือตัวสีครีมนะครับสีคันที่ได้มานะครับส่วนสีอื่นๆชมพูม่วงจะรองลงมานะครับแล้วก็สีเทาจะเข้ามาน้อยที่สุดนะครับก็ถ้าใครอยากรอสีอื่นๆไงก็ต้องลองสอบถามศูนย์ก่อนสุดท้ายนะครับตอนแรกผมฟันธงไว้แล้วนะครับว่าน่าจะได้อยู่สักประมาณสิ้นเดือนตุลาแต่ว่าก็ได้มาช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับและช่วงนั้น Toyota ซี เอส อาร์ ผมซ่อมเสร็จด้วยจริงๆสุดท้ายที่ Toyota ซี เอส อาร์ ซ่อมแค่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นิดๆเท่านั้นถือว่าซ่อมไวนี้ต้องให้เครดิตทาง Toyota ด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือจองไปแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าจะให้ แฟนได้ขับก็เลยอ่ะ เราไปต่อครับที่ BYD Dolphin ตัว Standard Range ก็สรุปก็คือหลังจากจองประมาณสองสัปดาห์นิดๆนะครับก็ได้รถแล้วถือว่าไวมากๆครับ แล้วถ้าพูดถึงว่าวันแรกที่รับรถเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าวันนี้ไม่รับรถนานนะคัน Toyota ซี อาร์ นี่คือห้าปีกว่าแล้วนะครับก็คือตื่นเต้นนิดนึงนะแต่ก็ในถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรก็ปกตินะครับ feeling ขับวันแรกก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือนตอนที่เรา test ไปนะครับแต่ตั้งแต่วันแรกผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือปกติเราขับรถเนี่ยเสียงที่พื้นมันจะไม่สั่นเท่ากับรถไฟฟ้านะพอผมขับวันแรกเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่าพื้นมันจะสั่นกว่าเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการ resonance เสียงหรือการสั่นพ้องของเสียงนะครับเวลาเรามีรถผ่านข้างๆเป็นพวกท่อต่ำๆท่อเด็กแว้นที่มันสั่นๆหน่อยนะพื้นมันจะสั่นปกติอันนี้ก็ feeling ผมว่าปกติอื่นๆอัตราเร่งต่างๆความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของช่วงล่างต่างๆผมว่ามันก็มันก็เหมาะสมใน range ราคา หกหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้ก็ first drive แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำเพิ่มเติมต่อนะครับ ถัดมานะครับเมื่อเราพูดถึง feeling ทั่วๆไปแล้วนะครับการใช้งานจริงนะครับผมว่าเราต้อง strict เรื่องแบตเตอรี่อยู่พอสมควรเพราะตามสเปคคันนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับแต่ใช้งานจริงผมลองขับไปอยุธยาแล้วนะครับจากแบตเตอรี่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ ถึงส่วนของบางปะอินแล้วกันนะครับที่มันมีผู้มันมีสถานีชาร์จของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมันเหลืออยู่แบตเตอรี่อยู่ประมาณอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับถ้าเราจะขับไปกับอยุธยาปกติเนี่ยขาหนึ่งประมาณร้อยกิโลบวกลบนิดหน่อยนะครับถ้าเราจะเผื่อนะครับว่าเราขับไปกับอยุธยาอย่างน้อยแบตเตอรี่ต้องมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับอันนี้แนะนำเลยอีกส่วนหนึ่งก็คือระยะทางต้องเผื่อไปประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ถึงนะอันนี้ต้องแนะนำว่าเผื่อไว้เผื่อระยะทางเผื่อการชาร์จไว้และจริงๆแล้วระหว่างทางไปอยุธยามี story มากมายเดี๋ยวผมจะเล่าในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ อีกอันนึงที่ผมตั้งใจว่าซื้อรถคันนี้เราจะไม่ติด wall box ที่ออฟฟิศหรือติด wall box ที่บ้านนะครับอาศัยว่าจะไปเวลาไปห้างแล้วกันนะครับไปจ่ายตังค์เพิ่มติดไปชาร์จกับสถานีชาร์จสาธารณะต่างๆ เอ ซี ดี ซี อะไรก็ว่าไปนะครับแต่สุดท้ายเอาจริงๆต้องติดเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของราคาสองก็คือเรื่องของเวลายังไงเดี๋ยวผมเรื่อง wall box เนี่ยผมนั่งดูแล้วเออว่ะมันจำเป็นก็ต้องมีนะเดี๋ยวผมเล่าในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆใครที่ซื้อรถไฟฟ้าผมว่าเรื่องของ wall box เรื่องของสถานีชาร์จอันนี้ต้องเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมอัปเดตทีนึงและเพื่อนๆคิดว่าอยากให้ผมรีวิวหรือหรือเรียกรีวิวเลยเขารีวิวกันไปเยอะแล้วอยากให้ผมพูดถึงอะไรจากการใช้งานจริงในฐานะผู้ใช้จริงคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่หลายๆคนอยากจะรู้จากผู้ใช้จริงว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงและพูดถึงออปชันต่างๆเนี่ยเหมาะสมไหมกับราคา หกแสนเก้าหมื่น หรือกระทั่งตัวท็อปอย่าง Extended Range ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่น เดี๋ยวรอติดตามได้ที่ช่องเสียบปลั๊กเร็วๆนี้ครับ อยากให้ดูนะครับว่ารถมันแรงขนาดไหนเดี๋ยวผม กดโหมดให้นะครับโหมดสปอร์ตไปเลยแล้วก็ แต่คนอาจจะไม่รู้นะ feeling รถไฟฟ้ามันดียังไงนะครับผมคงไม่เล่นศูนย์ถึงร้อยแล้วกันเพราะว่าศูนย์ถึงร้อยเขาคงเล่นกันไปแล้วนะครับเพราะว่าศูนย์ถึงร้อยคันนี้อยู่ประมาณสิบ สิบสองวินะการตามสเปคนะครับจริงๆมันอาจจะเร็วบวกลบกว่านั้นขึ้นอยู่กับปริมาณแบตเตอรี่ด้วยแต่อันนี้แบตเตอรี่มันเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมมีทางตรงผมจะลองกดให้ดูนะครับคือข้อดีของมันรถทั่วๆไปก็คือต้องรอรอบเหยียบไป kick down ไปยังไงก็ต้องรอรอบแต่รถไฟฟ้าเนี่ยคือกดปุ๊บมาปั๊บห้าสิบเราจะ kick down นะครับลองแซงดูนะครับ
แซงยังไงวะ
พอแล้วพอแล้วงั้นนะ <laughs> อันนี้แค่เนี่ยคลิกเออห้าสิบเนี่ยไม่สูงถึงร้อยนะพี่ว่าอันนี้มีประโยชน์ก็คือเนี่ยแต่ต้องแต่ต้องเผื่อระยะเบรก แต่คือแบบเนี่ยแตะมาแตะมา แต่ต้องเผื่อระยะเบรกหน่อยแม่งอันตราย แล้วก็เนินโช้คมันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนจะไปเปลี่ยนโช้คอยู่ครับเขาขึ้นโฆษณามาใน Google ครับทั้งโช้คทั้งแม็ก ไป อาร์ จี บี ครับ